ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ลุง 63 แต่งเด็ก 19 เศรษฐีวัย 63 ควงสาว 19 เข้าพิธีวิวาห์หลังเจอหน้ากันเพียง 1 เดือน เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา พ่อม่ายผู้เป็นเศรษฐีที่ดินวัย 63 ปี ได้เข้าวิวาห์กับสาวแรกรุ่นวัย 19 ปี ในชวาตก อินโดนีเซีย เรื่องดังกล่าวกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียล เพราะความรักต่างวัยของคนทั้งคู่ อายุห่างกันถึง 44 ปี รวมถึงสินสอดจำนวนมหาศาลที่มอบให้ เจ้าบ่าวมีชื่อว่า ซอนดานี อายุ 63 ปี ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวความรัก ระหว่างเขาและบาเลนตี อายุ 19 ปี ผู้เป็นเจ้าสาวว่า ทั้งคู่พบกันครั้งแรกในช่วงเดือนรอมฎอระหว่างจาริกแสวงบุญที่จังหวัดชวากลาง โดยเขาเป็นฝ่ายเข้าหาเธอก่อน โดยถามว่ามีแฟนแล้วหรือยัง ซึ่งฝ่ายหญิงบอกว่ายังไม่มี หลังจากพูดคุยทำความรู้จักสักพัก เขาก็เอ่ยถามเธอถึงเรื่องแต่งงาน เธอได้ปฏิเสธไปหลายครั้ง แต่หลังจากทำความรู้จักไปได้1 เดือน ฝ่ายหญิงจึงตอบตกลง อย่างไรก็ตามฝ่ายชายเคยมีภรรยามาแล้ว และภรรยาได้จากไปเมื่อปีก่อน และเขาเป็นโสดมาได้ประมาณ 10 เดือน ขณะที่ลูกๆทั้ง 5 คนที่เกิดจากภรรยาคนก่อน ก็ต่างเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว คู่รักต่างวัยตัดสินใจจัดงานวิวาห์ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวทั้งสองฝ่าย โดยฝ่ายชายได้มอบสินสอดทองมั่นให้กับครอบครัวเธอ ไม่ว่าจะเป็นเงินสด 700 ล้านรูเปีย หรือประมาณ 1.6 ล้านบาท รถยนต์ ทองคำ เครื่องประดับ นอกจากนี้เขายังตั้งใจว่าจะพาครอบครัวและญาติๆของฝ่ายหญิงที่มีมากถึง 16 คน ไปอุมเราะห์และประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะ ซาอุดิอาระเบียอีกด้วย ถึงแม้การแต่งงานครั้งนี้ทั้งคู่จะถูกมองว่าเป็นเพราะเงิน แต่ฝ่ายชายก็ออกตัวแทนแก้ต่างว่าเขาเต็มใจมอบสินสอดและของขวัญให้เธอทั้งหมดเอง โดยครอบครัวของเธอไม่เคยเรียกร้องใดๆจากเขาทั้งนั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ